สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่หูสู่คนนำเด้อค่ะมื้อนี้น้องวุ้นกับแม่นกสิพาพี่พาน้องมากิน
ต้มหอย
เออ
ต้มหอยปากกว้างบอกหรือว่าหอยโข่งนาเด้อค่ะพี่น้อง หอยโข่งนาหรือหอยขัวนะคะ ทางเพจเฮาก็มีขายเด้อค่ะพี่น้อง
นี่
นี
เป็น่
หน่วยอ้วนๆเต็มๆจุบุจุบุเลยค่ะพี่น้อง
หอยแบบนี้เลย ค่ะ
นี่ นี่นี่นี่ โอ้โห
ฉ่ำๆค่ะพี่น้อง
จิ้มลงไปช่ำๆค่ะพี่น้อง
อืม
หวานหวานกรุบกรุบ แสบแห้ง งับเข้ามาอีก มันจะเป็นหอยขัดพิเศษเลยเด้อค่ะพี่น้อง ทางบ้านเฮาก็สิเอิ้นหอยขัวหรือหอยจำศีลเด้อค่ะ
ทางพี่น้องเอิ้นหยัง
เอาไว้แบบบ่ต้องแช่อันนั้นนะเขาเอิ้นว่าหยัง
บ่ต้องแช่ตู้เย็นบ่ต้องแช่น้ำแข็ง
บ่ต้องวางไว้ซื่อๆก็ได้เด้อค่ะพี่น้อง
อยากกินยามใดก็เอาไปแช่น้ำล้างให้ ขี้ดินมันออกนะคะจั่งเอามาคัดแล้วก็ต้มกิน
กรุบๆเลยอ่ะ แม่น้องหุ่นขึ้นยาวค่ะ มักแบบยาวๆอ่ะ <laughs> มันแทงตากัน หักให้
อ้าวยังไม่ยัง
เอ้าแนวกันยาว
มันลงมาของหนูทำไม
โอ้อยากได้หน่วยใหญ่ๆนี่หน่วยนี่ อื้อหืออื้อหือ เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องอึด
หน่วยใหญ่แฮ่งสิกึดๆอะ
อึด คือบ่ออกมาเลยนี่ อ้วนๆเลย อ้วนๆขึ้นน้องหุ่นเลย
กับแจ่วซีฟู้ดนะคะพี่น้อง
กับแจ่วซีฟู้ดเข้มข้นเลยค่ะพี่น้องจิ้ม
นี่
ยั่วๆเลย
หอยนี่รสชาติหวานก็เลยเอามาตัดกับ แจ่วซีฟู้ด
มันสิออกนัวๆ มื้อนี้พ่อดำลางานเด้อค่ะพี่น้อง อ้วนๆเลยเด้อค่ะ หอยจำศีล หน่วยหน่อยก็มี หน่วยน่ารัก ยุมุจะมีอย่างยังเต็มพี่น้อง
เบ้ย
มันสิออกหวานๆนะ แกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บ
ค่ะ
บ่ได้ยำหลาย
อื่นเลยนะ
<laughs> อืดเลย เพราะว่า เคี้ยวบ่ดีอืดเลย นี่
ตัวหน่อยที่มีความหยำง่ายกว่า
มันก็หน่วยใหญ่แล้ว
ข้างบนนี่นะ1 โลนะ
1 กิโลได้หลายเติบเลยค่ะพี่น้อง
นี่ค่ะ1 โล
เต็มถาดแน่ๆเลยค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยพี่บ่าวเฒ่าก็มาเอาเมื่อ ต้มหน่วยใหญ่ๆเลย แม่งหวี แม่ป้อนน้องหุ่นอยู่ เป็นหยัง
นู่นไงแล้วนะคะ
ให้ป้อนแหน่
แม่หุ่นว่าแม่นระเบ้อ
เอาเลย ซ้อนซองได้อยู่ มาเฮ็ดซ้อนซอง นี่ซ้อนสองหน่วย ซ้อนสอง สุดยอด
ช่ำๆเลย
หวาน ให้ซองเลยไม่ใช่เต็มปากเต็มคำเลย ข้างบนเป็นหน่อย ซ้อนสอง
แซ่บขึ้นเลย
หวานเนาะ หวานหวานฉ่ำๆกรุบกรุบ เวลาหยำเข้าไปมันสิกรุบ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  ปกติมันสิมีแต่ยามหน้าเนาะแบบฝนตกมันจักสิออกมาแล้วนะ แต่นี่ฝนบ่ตกกันได้กิน <laughs> จมูกไหล กินหน่วยไงบ้างมันสิหน่อยใจ ออกมา มันบ่มีตาคือหอยเชอรี่เด้อค่ะพี่น้องหอยนี่
ก็คือกินได้เลย
กินได้เลย
แค่ล้างแล้วก็ต้ม
ต้ม
กินได้เลย
บ่เหนียว มันจะออก กรุบกรุบ พระอาทิตย์กำลังสิตกอะ งามบ่
สวยนะคะพี่น้องวันนี้
บรรยากาศดีค่ะ
นี่พี่น้องใหญ่ๆเลย
แซ่บบ่ เต็มคุณหน่วยเลยเด้อน้อง
ค่ะ
อ้วนๆเต็มๆเลย นอกจากหอย โข่งนาแหละทางเพจเฮาก็สิมี <laughs>
ฉ่ำๆ นะคะพี่น้อง
อึ่งไข่ล้วนเด้อค่ะพี่น้อง แล้วก็แมงกอก แมงมะลีเด้อค่ะ ไข่ลูกเป็ด แล้วก็ยังอีกน้อง
แคบหมู แล้วก็
น่องวัว
หนังไก่ทอดนะคะ
น่องวัว
น่องควาย
น่องวัว น่องควาย คลอดธรรมชาติเด้อค่ะพี่น้อง ไข่กระสาใหญ่ๆ
ข้างหลังนี่เป็นควันหรือเป็นหมอกคะแม่นก
หึ พี่น้องสุมถ่านบ่จัก มาอ้วนกินซอยกันแม่ แซ่บเด้ ระเบิดมากินซอยนะ
เรียกตัวช่วยนะคะ
เร็วๆ
มากินซอยให้เลย
เอาหน่วยใหญ่
5 บาท
พี่น้องกินหน่วยใหญ่ให้เบิ่งเนี่ย นี่ จิ้มลงไป ยั่วๆ
ค่ะ เอาเบิ่งเลย
กิน กินอาวุธอ่ะ เอาบ่
ใส่ปลาเล็กอะไรให้มันกินแซ่บเลยค่ะพี่น้อง
กินแซ่บคือเก่า มันก็สิลำบากนิดนึงค่ะพี่น้อง แต่มันก็แซ่บคือเก่า คำสุดท้าย ให้น้องวุ้นเด้อ ป้อนน้องวุ้น
บ่เอา
กินเองก็ได้ คำสุดท้าย
แซ่บค่ะพี่น้องมื้อนี้
ทั้งแซ่บทั้งแซ่บค่ะพี่น้อง
ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเฮานำเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่นกน่ะสิเอาไปลงช่องแม่นกนะคะ น้องวุ้นกะ <laughs> ฝากช่องน้องวุ้นนำเด้อค่ะ ชื่อช่องว่าฮักนกชาแนล ชาแนลเด้อค่ะ ตอนนี้ได้จักแสนแล้วแม่นก
180,000 คนเด้อค่ะ พี่น้องฝากเข้าไปกดติดตามให้น้องวุ้นน้องวายนำเด้อค่ะ ฮักนกชาแนล ชาแนลเด้อค่ะ
ถ้าฮอด 200,000 หนูสิเต้น
เต้น
กลาง
เต้นเมียงูค่ะพี่น้อง
หนึ่งก็สิไปเต้นตรงคันนาเนี่ยนะคะ
ฝากพี่ฝากน้องอุดหนุนสินค้าทางเพจเฮานำเด้อค่ะ มีไข่ลูกเป็ด น่องงัว น่องควาย แคบหมู แล้วก็
อึ่ง
อาหารป่าหลายๆ อย่างเด้อค่ะพี่น้อง ถ้าอันใดบ่มั่นใจก็ทักเข้ามาถามเบิ่งก่อนได้เด้อค่ะ ถ้ามีทางเฮาก็สิฟ้าวจัดส่งให้เด้อค่ะพี่น้อง แล้วก็จัดส่งจริงเด้อค่ะ บ่ได้แม่นว่าสิโกงเด้อค่ะ บางคนแบบว่า เออ ย้านโกง ก็คือเฮามีเพจมีชัดเจนเด้อค่ะ แบบว่าบางทีมันก็อาจสิล่าช้าในขนส่งที่เขาเจ้าจัดส่งเด้อค่ะ บ่ได้มีเจตนาว่าสิโกงหรือว่าสิบ่จัดส่งให้เลยเด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้กะน้องวุ้นกับแม่นกกะมากินต้มหอยโข่งนาแซ่บๆ กะขอบคุณพี่ขอบคุณน้องที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ